ทดสอบกล้องติดรถยนต์ anytek รุ่น A100H ของบริษัท DTawancam ในตอนกลางคืนนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นนี้พัฒนามาจาก anytek A100 นะครับผม มีคุณสมบัติที่เพิ่มมาคือมีกล้องหลังนะครับ สามารถบันทึกภาพได้พร้อมกันทั้งหน้าและหลังนะครับผม แล้วก็กล้องหลังเนี่ยเป็นกล้องกะระยะได้ในตัวนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยจะมีเส้นกะระยะบอกให้นะครับผม ในเรื่องของความคมชัดระดับ Full HD 1080p นะครับ มุมกล้อง 170 องศานะครับ ครอบคลุมถนนได้ 8 เลนนะครับผม แล้วก็รองรับการ์ด 32 กิกนะครับ เห็นได้ว่าภาพคมชัดทีเดียวนะครับ แม้ในเวลากลางคืนนะครับ ตัวนี้เป็น Super Night Vision นะครับ กลางคืนชัดมากครับผม ในส่วนของฟังก์ชันอื่นๆ ก็จัดมาให้ครบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น motion detection G sensor หรือว่า Park Monitor นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภาพตอนเลี้ยวกันนะครับ กล้องจะกวาดมุมตอนเลี้ยวได้ดีมากนะครับผม เพราะว่ามุมกว้าง 170 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการกวาดภาพตอนยูเทิร์นนะครับ โอเคครับผม ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับใครที่หากล้องติดรถยนต์คุณภาพสูงใช้งานได้ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ กล้องติดรถยนต์รุ่นนี้ไม่ผิดหวังนะครับ A100H นะครับผม สั่งซื้อกล้องติดรถยนต์โทร 0819634746 ปิงครับ ขอบพระคุณครับ